มาวันนี้มื้อนี้เมื่อวันที่ 6 มกรา เป็นวันเกิด
ได้อย่าทำอย่าทำ
ของแม่ตี จ้า แม่ตีก็จะได้
อ๋อมาแม่
วันเกิดแม่ตีแต่แม่ตีขอให้คุณแม่มีความสุข คันบ่มีคุณแม่ก็บ่มีแม่ตีในมื้อนี้ ให้คุณแม่มีความสุขอายุยืนเด้อเป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกให้หลาน แม่เอามือมา
ตกเขาล่าง
มือดำแท้
ทาน ดังไฟหนึ่งอัน
จะเข้า
ยังแจ้งอยู่
ดีปีใหม่ ให้ลูกให้หลาน แม่อยู่ดีมีแฮง
นั่งไปด้วยดิ ไปจะนั่งด้วย
เอานี่ค่ะเอา
ยายกตีนขึ้นก่อน
ยกตีนขึ้นก่อน
แม่
ยาวยาวไม่ต้อง
เอาตีนออก
เอาใส่นี่มาดิ
แม่เซ็ต
ตาหนูว่าง ตาหนูว่างก่อน
นั่งลงนั่งลงป้านั่งลงตามมา
เอา
ที่ 6 มกราครบรอบแม่ตีกับอายุได้ 66 ปีพอดี
เซ็ตมือก่อน
ข้างมือก็เช็ดก็ได้
มือเช็ดจักให้
ของขวัญปีใหม่เล็กน้อยๆสำหรับลูก
ชาดูไง
นั่งลงป้านั่งลง
กลับยายไปยายแก่ไป
ไปแก่
แล้ว
ได้หมดละ